เมืองไทยเมืองไหนก็แล้วแต่ครับ อากาศร้อนยังไม่พอดันเต็มไปด้วย PM 2.5 อีก หายใจเข้าไปเป็นอันตรายครับ ระยะยาวแย่แน่นอน บางทีการรอความช่วยเหลือแบบภาพรวมก็อาจจะไม่ทันเวลาครับ อะไรทำได้ทำไปก่อน ผลิตเครื่องพ่นไอน้ำดักจับฝุ่นระดับห้องเรียนซะเลย เอาแค่นี้ให้ได้ก่อน โอ้แบบนี้ไม่เปลืองไฟใช้โซลาร์เซลล์ครับ ไม่เปลืองไฟแน่นอน เฉลยหมดแล้ว ไปตามดูในรายการท่าไม้ตายครับ เอามาครับวัยรุ่น101วันนี้มีอะไรจะมาเล่าให้ฟัง
เราเล็งเห็นว่าประเทศไทยนั้นประสบปัญหาหมอกควัน PM 2.5 ครับมีขนาดเล็กนะครับและเบามากจึงไม่สามารถตกลงได้ตามแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ
เป็นปัญหาที่เราไม่สามารถแก้ไขได้จากภายนอก
ไอ้น้ำเนี่ยมันสามารถจับฝุ่นได้ขนาดเล็กได้ในอากาศได้ครับอย่างนี้
ก็พากันศึกษาค้นคว้าวิจัย
เราจึงคิดค้นเครื่องพ่นไอน้ำกรองอากาศอัตโนมัติด้วยระบบเทคโนโลยีพลังงานโซลาร์เซลล์ครับเป็นการใช้ละอองน้ำเพื่อไปดักจับฝุ่นละอองครับให้ตกลงมาสู่พื้น
เนี่ยเด็กผู้ชายผู้น่าสงสารคนนี้ครับเขากำลังตั้งอกตั้งใจเรียนใฝ่หาความรู้แต่ปรากฏว่าเป็นไงฟึดฟิตโอ้ยเฮ้ยนี่มันเกิน ฟึดฟิตไปแล้ว โอ้โหไหวไหมเนี่ย
ขอกองให้ไอ้เนี่ย
โอ้ยเครื่องเข้าด่วนสิ่งประดิษฐ์เข้าด่วน ฟังดีๆนะครับมีหลายประเด็นเลยมีเรื่องของ PM 2.5 ใช้ละอองน้ำแต่ว่าโฟกัสในแบบขนาดแค่ห้องเดียวมีเรื่องของการเขียนโปรแกรมมีเรื่องของพลังงานโซลาร์เซลล์เข้ามาเกี่ยวข้องครับมันจะเป็นยังไงวันนี้
วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ดตั้งอยู่ใจกลางเมืองของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเลขที่ 210 ถนนเทวาภิบาลตำบลในเมืองอำเภอเมืองร้อยเอ็ดก็มีนักเรียนนักศึกษาทั้งระดับปวช ปวส แล้วก็ปริญญาตรีทรบนะครับเปิดสอนประเภทช่างอุตสาหกรรมอย่างเดียวก็มีทั้งหมด10 สาขาวิชาก็นักเรียนนักศึกษาของที่นี่นะครับมีความประพฤติเรียบร้อยมีความกระตือรือร้นที่จะศึกษาซึ่งการจัดการเรียนการสอนของเราเนี่ยก็มุ่งเน้นที่จะให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยมีความรู้ความสามารถใน3ส่วนด้วยกันทักษะความรู้ทักษะฝีมือแล้วก็มีเจตนคติที่ดีการจัดเรียนการสอนเนี่ยเราพยายามที่จะเน้นให้เด็กเนี่ยมีทักษะมีความชำนาญในการไปประกอบอาชีพนะครับอย่างไรก็ตามนะครับในการจัดการศึกษาในทุกระดับเนี่ยเราก็จะเน้นการเรียนการสอนที่ใช้องค์ความรู้ทั้งหมดที่เขามีมาประยุกต์ในการผลิตชิ้นงานเกิดประโยชน์ต่อชุมชนเกิดประโยชน์ต่อสังคมนะครับสามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับ
แผนกไฟฟ้านะครับเป็นอีกหนึ่งแผนกของการอาชีพที่ มักจะมีการเชื่อมโยงเทคโนโลยีหลากหลายนะครับ ฝีมือช่างมากมายเข้ามารวมกันเป็นนวัตกรรมที่ก่อเกิดขึ้นมาครับ วันนี้เราจะไปคุยกับเขาให้ลึกขึ้นครับ เริ่มต้นด้วยครูจอร์จก่อนครูจอร์จ
ครูจอร์จครับเป็นฉายาที่เด็กตั้งให้ครับผมก็จะสอน controller ครับวิชาควบคุมเครื่องกลไฟฟ้ามันเรียนเกี่ยวกับการต่อวงจรนะครับเป็นการควบคุมมอเตอร์3เฟสมอเตอร์1เฟสนะครับในโรงงานอุตสาหกรรม ทุกวันนี้ไฟฟ้าเราอยู่รอบตัวเรา เด็กก็เลยสนใจมากที่จะมาเรียนไฟฟ้านะครับเพราะว่าจบไปแล้วก็มีงานทำการันตีนะครับเพื่อที่จะเข้าโรงงานอุตสาหกรรม หรือได้เป็นข้าราชการ
ก็คือจบไฟฟ้าไปเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำไฟฟ้าอย่างเดียวถูกไหมครับ
ไม่จำเป็นครับ จะไปเป็นช่างยนต์ก็ได้นะครับเพราะว่าช่างยนต์ก็จะเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าเหมือนกัน ยิ่งทุกวันนี้นะครับรถ EV นะครับรถไฟฟ้ากำลังเข้ามาเยอะเด็กอาจจะไปสนใจนะครับเกี่ยวกับเครื่องยนต์ของไฟฟ้า
สูดหายใจให้เต็มปอดสักหนึ่งปืดก่อนไปทำความรู้จักกับพวกเขาให้มากขึ้นครับ คนที่อยู่เบื้องหลังสิ่งนี้
น้องเนด้าก็เป็นคนโลกนะครับ เวลาเจออะไรที่กดดันหน่อยก็จะเกรง
เวลาตื่นเต้นลิ้นมันรัว
แล้วก็ดูแลเพื่อนๆพิมเดชก็จะเป็นคนซุ่มซ่ามนิดนึง
ใช่เพื่อนคือที่หนึ่ง
ที่สุดครับที่สุด
จริงๆ
ชอบทำของแตก
อะไรก็พังครับพิมพ์เดชอย่าให้ได้จับครับ
เต็ม
อย่างเช่นกรอบรูปครับโอ้โหถือปุ๊บร่วงครับสงสัยมือไม้อ่อน
ท่อ
ท่อครับท่อปล่อยออกซิเจน
ครับแตกละเอียดเลย
ท่อที่มันขึ้นไปสูงๆตรงนั้นครับนั่นแหละครับผมมองเห็นมันด้วยความที่มันสีใสครับมันอยู่ตรงที่ว่าปิดท้ายรถครับมองไม่เห็นครับก็ยกขึ้นก็โป๊ะตาม
ความจริงท่อมันยาวนะครับท่อมันยาวมากแบบสูงๆมันเหลือแค่นี้แหละครับพิมพ์เดช
พูดเก่งแต่ขี้อาย
ใช่ครับขี้อายครับ
ตรงไหน พูดกับสาวเก่งมาก
คิมเป็นคนพูดน้อยแล้วก็ไม่ค่อยกล้าแสดงออก
ใช่ครับเป็นคนนิ่งๆอยู่ในกลุ่มเพื่อนก็ คนละแบบครับ
ไอ้น้ำออกป่วงๆครับเดี๋ยวก็ดีบ้างเดี๋ยวก็ไม่ดีบ้างเช่นวันที่เขานอนดึกเขาก็จะขันน็อตสลับไปสลับมาต่อวงจรผิด
ไม่อย่างวะใช่ เข้าไปโอ้ยสงสัยมีความในใจครับหรือป่วง
แล้วก็เข้าคนง่าย
อย่างเช่นสาวครับเข้าง่ายมากครับ
ไอ้นอนขี้อายแต่เมื่อเจอสาวแล้วก็พูดเก่งทุกคนเลย
ใช่ครับมันออกมาเองจากภายในใจใจมันพาไปครับ
ไม่ธรรมดานะคำพูดแต่ละคนสงสัยจะต้องมีเรื่องเล่ามากกว่านี้ละ
มีวิธีกรรมก็คือสิ่งประดิษฐ์ที่เราทำอยู่ทำตกทุกคนก็ตกใจหมดเลย
สุรเดชเหมือนเดิมครับ คนเดียวครับซุ่มซ่ามโอ้
แล้วเขาก็หงอยหงอยเสร็จเขาก็หัวเราะต่อไม่ได้มีอะไร
ช่วงหลังๆไม่ให้ถืออะไรเลยให้เขาเดินสบาย
ช่วงหลังคือให้ยืนตัวเปล่าครับช่วงหลังไม่ให้ทำอะไรครับคือเขาจะชอบยกครับเขาแบบอยากจะยกแบบโชว์คนเดียวปึ๊บ ไหลครับตกครับฝั่งหนึ่งแล้วก็แตกไปเนี่ยเขาอยากโชว์สาวแบบสาวเยอะตอนนั้นเขาแบบอยากยกโชว์สาวเหมือนเดิมครับเน้นๆคือสาวครับคนนี้
นี่คือวีรกรรมเด็ดเลยครับเกือบได้ทำใหม่
อย่าไปยอมพูดกลับถึงอาจารย์หน่อย
เขาแบบว่าเป็นกันเองครับผลักดันครับอยากจะเสร็จไม่เสร็จบ้างก็เสร็จจนได้ครับ
ความจริงจากใจใช่ไหมครับ
ใช่ความจริงความจริง
โอเคครับ
จริง ๆ แล้วอาจารย์เขาไม่ได้ชื่อจอร์จใช่ไหม
ต้องถามช่างไอครับ
เอ้า แกเป็นคนที่ friendly ดีครับ แล้วก็แบบอยากได้ชื่อภาษาอังกฤษครับ แล้วก็คิดหาชื่อ โอ้ย อะไรจะเหมาะสมกับฐานะแกนะครับ แกก็ถือว่าเปย์ระดับหนึ่งครับชอบสายเปย์ เปย์ผู้หญิง สาวเรียกพี่จอสอย่าเรียกอาจารย์นะ เรียกพี่จอส
บ้านแตก
บ้านเอ้ยอาจารย์บ้านแตกหรือเปล่า
อย่างที่รู้กันครับ นี่คือรายการทีวี ไอ้เครื่องเนี้ยจริง ๆ แล้วทำเสร็จไปตั้งนานแล้ว ประสบความสำเร็จในการไปประกวดไปที่ไหนมาแล้ว วันนี้เราย้อนกลับไปดูตั้งแต่ต้นเลย วิธีคิดเขาคิดกันยังไง มันคิดเป็นเครื่องนี้แต่แรกไหมหรือว่าต้องระดมสมองกันแค่ไหน
วันนี้เรามีโครงการอะไรมานำเสนอ ที่เราจะไปแข่งสิ่งประดิษฐ์ระดับชาติ
ผมจะได้เครื่องตัดหญ้าโซลาร์เซลล์ครับ
ไอเดีย
อันนั้น
มันก็โอเคนะครับ แต่ว่าอาจารย์เขาให้โจทย์มาครับ เป็นพลังงานโซลาร์เซลล์
ถ้าเครื่องตัดหญ้าธรรมดาใช่ไหมครับมันเปลืองน้ำมันครับอยากให้แบบใช้พลังงานโซลาร์เซลล์เพื่อจะประหยัดพลังงาน แล้วก็ให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นประมาณนี้ครับไม่ได้ใช้การเผาไหม้จากน้ำมันครับ
แต่ว่ามันไปทางเกษตรของเรามันเป็นเชิงพลังงาน มีใครเสนออีกไหม
ผมขอเสนอได้ไหมครับ เราประสบปัญหาหมอกควัน PM ครับคือผมอยากเสนอให้มันสามารถกำจัดได้ครับ
นะครับในสถานการณ์ตอนนี้คือฝุ่น PM 2.5 เป็นปัญหาที่เราไม่สามารถแก้ไขได้นะครับจากภายนอก
เราเล็งเห็นว่าอาจส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจของเรานะครับอาจทำให้เราเสียชีวิตได้
เป็นปัญหาที่แก้ไขค่อนข้างยาก
ใช่ครับ
แล้วเราจะแก้ยังไงทีนี้
มีละอองน้ำไหมครับแบบละอองน้ำเพื่อดักจับฝุ่นให้มันตกลงมาสู่พื้นอย่างนี้ ซึ่งหมอกควัน PM 2.5 นั้นมีขนาดเล็กนะครับและเบามากจึงไม่สามารถตกลงได้ตามแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับเราจึงคิดค้นเครื่องพ่นไอน้ำกรองอากาศอัตโนมัติด้วยระบบเทคโนโลยีพลังงานโซลาร์เซลล์ครับเป็นการใช้ละอองน้ำเพื่อไปดักจับฝุ่นละอองครับให้ตกลงมาสู่พื้น
ก็พากันศึกษาก็ได้เล็งเห็นว่างั้นเรามาแก้ปัญหาภายในห้อง เพื่อที่จะลดฝุ่นให้น้อยที่สุด
ความคิดผมนะครับถ้าอยู่ข้างนอกห้องนี้มันกว้างเกินไป เราไม่สามารถทำให้มันทั่วถึงได้
ครับ
เราจึงมาทำไว้ภายในห้องดีกว่าไหมครับ
ก็ดีนะ
โอ้จานไม่เห็นดีเลย ผมอมน้ำพ่นเอาก็ได้เนี่ย
อาจารย์
ลองน้ำอะ
เอางั้นเหรอ
แบบนี้ดีกว่าแบบนี้ดีกว่า
เนี่ยเครื่องตัดหญ้า
นี้ดีกว่าเครื่องตัดหญ้าโอ้โหอาจารย์
ดูดี
แต่ว่ามันไม่เข้ากับปัญหา มันไม่เข้ากับ
เข้าเสีย
แต่อันนี้มันเป็นวิกฤตใหม่นะครูคิดว่าน่าสนใจนะครับน่าเอามาสร้างคิดค้น เรา สร้างเครื่องนี้เพื่อ
ลดฝุ่นภายในห้อง
ภายในห้องเนาะภายในห้องก็จะเป็นห้องอะไรบ้าง
ห้องเรียนห้องประชุมอย่างนี้ครับ ห้องนั่งเล่น
ครับห้องที่เราเรียนกันอยู่
ใช่ครับ
เครื่องนี้ก็ดีนะแต่มันติดบนเครื่องตัดหญ้าได้ไหมแบบเอาไปติดข้างบนอย่างนี้ได้ไหม
มันไม่ได้
ตัดหญ้าไปแบบกองอากาศไปอย่างนี้ไหมได้ไหม
มันไม่ได้เลยมันกว้างเกินไงคือมันเครื่องนี้ก็ประสิทธิภาพไม่ถึง
ผมก็ทำเครื่องใหญ่ๆสิ ใส่โซลาร์เซลล์ด้วยใหญ่ๆมีหลังคาด้วยนี่ไงคุณก็เอาเครื่องกรองอากาศคุณไปไว้บนเครื่องตัดหญ้าผมให้มันกรองอากาศไปผมก็ทำงานไปนี่แหละหลักการผมอะดีหรือเปล่า
เดี๋ยวเครื่องตัดหญ้าพักไว้ก่อนนะ ครูคิดเห็นว่าเรามาทำเครื่องดักฝุ่น PM 2.5 กันดีกว่านะครับเด็กๆ
โอเคครับโอเคเห็นด้วยครับเห็นด้วย
โอเค
เห็นด้วยก็ได้
เดี๋ยวเราจะสร้างเครื่องนี้กัน
ครับผม
โอเคครับ
สิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้มีชื่อว่า
เครื่องพ่นไอน้ำกรองอากาศอัตโนมัติด้วยระบบเทคโนโลยีพลังงานโซลาร์เซลล์ค่ะ
คนนี้เขาชอบพูดภาษาอังกฤษครับให้เขาพูดภาษาอังกฤษก็ได้
ใช่
เวอร์ชั่นภาษาอังกฤษมาเลยดีกว่า
Automatic Steaming Air Filter with Solar Cell Energy Technology ครับ
ยังไงล่ะครับตัวเด็กเพื่อนผม
แล้วในเครื่องนี้เราต้องมีอะไรบ้างจะทำยังไงขึ้นมาเราจะทำละอองน้ำแบบไหน
เครื่องสร้างหมอกไอ้ชุดอัลตราโซนิกมันน่าจะสร้างหมอกได้นะมันเป็นชุดอัลตราโซนิกมันจะสั่นปุ๊บมันก็จะมีหมอกขึ้นมาเป็นไอ้น้ำ
จิมจะเอาอะไรกรอง ฝุ่นดี
พวกพัดลมแล้วก็ชุดกรองอากาศดีไหมครับ
คือเราจะดูดอากาศจากข้างนอกเข้ามาเพื่อเปลี่ยนให้มันเป็นอากาศบริสุทธิ์แล้วก็จะมีฟิลเตอร์กรองไอ้พวกฝุ่นด้วยครับ
พ่นละอองน้ำอะไรมันจะไม่เหม็นเหรอน้ำถ้าเกิดมันเน่าอย่างเงี้ยมันไม่เหม็นเหรอสามารถแต่งเติมกลิ่นได้ไหม
น่าสนใจน่าสนใจ
โซลาร์เซลล์ค่ะต้องมีแบตเตอรี่ควรจะมีแบตเตอรี่เก็บแบตเพราะว่าโซลาร์เซลล์ไม่ได้มีทั้งวัน
ชาร์จไฟให้แบตเตอรี่ขนาด 20,000 มิลลิแอมป์
ลองคิดขึ้นมาดูว่าเราจะใส่อุปกรณ์อะไรเข้าไปบ้างเราก็ออกแบบก่อนโดยใช้ภาพ 3D แล้วก็ออกแบบว่าเราจะทำโครงสร้างขึ้นมายังไงให้เข้ากับตัวห้องห้องนั่งเล่นห้องประชุมหรือห้องที่เราเรียนกันอยู่เราจะออกแบบดีไซน์ยังไงว่ามันจะไม่ใหญ่เกินไปจะไม่เล็กเกินไปและจะทำงานได้ดีประสิทธิภาพสูงสุดไหนออกแบบแล้วหน้าตาเป็นยังไงไหนลองเอามาให้ดูหน่อยครับ
นี่ครับแบบนี้เลยครับ
เอาให้เพื่อนดู
มันก็ดีนะครับผมว่าแล้วมันเติมน้ำทางไหนครับนะ
อ้าวคุณนะเติมน้ำตรงไหนครับ
ไม่มีสติ๊กเกอร์บอกเลยนะว่าเติมน้ำตรงไหน
ไม่นี่ก็คือเป็นแค่แบบไงแบบก่อน
แบบแล้วเราก็จะไปออกแบบกันโอเคนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปทำตามนี้ที่เราออกแบบกัน
ครับผม
นะครับมีปัญหาอะไรหรือเกิดขัดข้องในส่วนไหนขาดหรืออะไรให้บอกอาจารย์
โอเค
นะครับเด็กๆโอเคไหม
ครับผม
ครับ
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 สวัสดีครับ
ฝุ่น PM 2.5 คือฝุ่นที่มีขนาดเล็กมาก ๆ ครับ เส้นผ่าศูนย์กลางของมันเนี่ย 0.1 ถึง 2.5 ไมครอน ถ้าพูดให้เห็นภาพก็คือเส้นผมของเราโดยทั่วไปแล้วเนี่ย มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 50 ถึง 70 ไมครอน ลองเทียบดูดิ และเจ้าฝุ่นตัวเนี้ยไม่เกิน 2.5 เล็กกว่าเส้นผมของเราซะอีกครับ จึงแทบจะไม่มีน้ำหนักมากพอ ที่จะตกลงสู่พื้นด้วยตัวเองครับ มันจะล่องลอย อยู่รอบตัวเรา ลอดผ่านรูจมูกเข้าไปเก็บไว้ในร่างกายของเราครับใครจะไปอยากเก็บอ่ะคราวนี้พอเราสะสมในร่างกายนานๆเนี่ยก็เริ่มส่งผลกระทบต่อร่างกายครับในทางที่ไม่ดีด้วยเพราะฉะนั้นครับถ้าค่าฝุ่นมันเยอะออกนอกบ้านอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยแบบ N95 นะครับถึงจะเอาอยู่ ถึงเวลาลงมือครับลุกขึ้นมาจับเครื่องไม้เครื่องมือช่างทักษะทุกอย่างที่เรียนมาจะต้องโถมเอามาใช้กับวินาทีนี้แล้วครับเขาจะเริ่มต้นกันที่ขึ้นโครงของมันก่อนครับ
เราออกแบบขึ้นมาครับแล้วเราก็ทำการเชื่อมสแตนเลสให้ติดกันครับให้เป็นโครงขึ้นมา
ครับ ใจเย็นสิเรามาตัดเหล็กเพื่อเชื่อมโครงครับเพื่อไปทำเครื่องครับ
ระยะเท่าไหร่วะ
ไม่รู้
โอ้นี่ เท่าไหร่เอาเท่าไหร่วะ
เอาโอ้ย
โอเค
mark สิ โอ้ย mark เหล็ก มา เอาตัดโชว์นะครับ
นี่เป็นตัวอย่างที่ดีของการเรียนรู้ครับคนที่จะเรียนเป็นช่างไฟฟ้าก็จะสามารถทำได้อีกหลากหลายอย่างเลยที่อยู่ในทักษะวิชาช่าง
ต่อไปนะครับเราจะส่งต่อให้ช่างชิมเป็นคนเชื่อมนะครับดู step ลีลาระดับช่างใหญ่ครับ ขาแล้วเนี่ย อะไรขาแขนเหรอเนี่ยใช่ไหม
นี่ยังแค่เริ่มต้นนะครับเรียกว่ายังไม่ถึงแบบ 10% ของงานที่จะต้องทำขึ้นมาให้เสร็จนะตอนนี้เลยต้องเชื่อมเนี่ยก็ต้องเรียนรู้นะครับเอาเวลาที่ไหนไปเรียนกันก็ไม่รู้ไฟฟ้าก็ต้องเรียนนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของการเขียนโปรแกรมเข้ามาอีกไป step ต่อไป
วันนี้เราก็จะมาแนะนำอุปกรณ์เพื่อประกอบเครื่องนะครับหนึ่งเลยนะครับขาตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับสองครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับขนาด 18 โวลต์ 200 วัตต์นะครับแล้วก็ท่อ PVC เพื่อส่งละอองน้ำนะครับถังเก็บน้ำครับบรรจุสูงสุด 9 ลิตรครับ
ตัวมานะครับเป็นอินเวอร์เตอร์ขนาด 1,000 วัตต์แปลงไฟจาก AC เป็น DC นะครับแล้วก็ท่ออะคริลิกใสเพื่อส่งหมอกขึ้นไปแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตขนาด 20,000 มิลลิแอมป์เพื่อจ่ายไฟให้กับเครื่องใช้ต่างๆนะครับต่อมาเป็นเบรกเกอร์ตัดต่อวงจรของแบตเตอรี่เบรกเกอร์ AC นะครับตัวต่อมาเป็นเบรกเกอร์ DC เพื่อตัดต่อการชาร์จให้กับแบตเตอรี่ครับตัวรับสัญญาณ Wi-Fi ครับเพื่อแสดงผ่านแอปพลิเคชัน charger ครับเพื่อชาร์จแบตให้กับแบตเตอรี่ลิเธียมต่อมาเป็นหน้ากากพัดลมแล้วก็ตัววัด PM ครับ
เธอเห็นอุปกรณ์อันหลากหลายบนโต๊ะนั่นไหมฉันเห็นแล้วตาลายเหลือเกินครับน้องๆจะค่อยๆมาประกอบให้เราดูกันครับทีละขั้นเลย
ขั้นตอนนี้นะครับเราจะมาประกอบอุปกรณ์เข้าเครื่องนะครับอันนี้คือบานสวิงครับให้ สวิงลมออกมานะครับเฮ้ยใส่ไงอะ ใครเป็นคนคิดวะโอ้ย
โย
ทำเพื่ออะไรวะ
ลดฝุ่นไง
เออ
ดีตรงไหน
โอ้เครื่องตัดหญ้าดีตรงไหน
ทุกตรง
เขาโครงของความเป็นเครื่องอะไรสักอย่างเริ่มชัดเจนขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาเป็นโครงกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้
ต่อไปนะครับ
เอา ใส่เบเกอร์ DC นะครับบอกแล้วให้ทำเครื่องตัดหญ้า
หมดเบี้ย
ต่อไปนะครับเราก็จะมาใส่ solar charger นะครับอันนี้เอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่ให้กับแบต
ไปนะ เดี๋ยวทำไม
เอานี่ นี่ ครับ
นี่ครับขันเข้าไป
กระตักกระตักกระตัก
อุปกรณ์ไฟฟ้าสวิตช์สายไฟต่างๆเริ่มถูกร้อยเรียงเข้าไปในส่วนของด้านหน้าเครื่องนะครับก็ใช้ระยะเวลาจริงๆแล้วเนี่ยผ่านกันไปหลายสัปดาห์นะครับแต่อันนี้ทำให้ดูแบบง่ายๆก่อนนะเป็นตัวอย่าง
ต่อไปนะครับเราก็จะมาประกอบด้านหลังนะครับเราจะมาใส่อินเวอร์เตอร์ก่อนนะครับตรงนี้นะ
นี่นะครับ
อินเวอร์เตอร์ใช้สำหรับแปลงไฟจาก
อินเวอร์เตอร์นะครับ
DC เป็น AC นะครับ
ประกอบแบตครั้งหนึ่งนะครับเราก็ต้องหาว่ากำลังไฟที่วิ่งออกมามันพอหรือเปล่าให้สอดคล้องกับโซลาร์เซลล์นะครับที่เราชาร์จเพื่อที่จะมาใช้กับตัวเครื่อง
ต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนของการใส่กล่องนะคะ กล่องน้ำ
นี่ครับใส่กล่องได้ง่ายมาก
ไป
ระวังน้ำ
ตอนทำมันไม่ได้ใส่อย่างนี้
ระวังน้ำเหี่ยนะ
เนี่ยคืออะไรครับเนี่ยคืออะไร
มันจะเหี่ยนะ
นี่ครับตัว
เครื่องอัลตรา
ใส่เข้าไปเลยนะ
ชุด
โซนิก
คะ
อัลตราโซนิกนะครับ
ต้องบอกว่าเทคโนโลยีอัลตราโซนิกเนี่ยมีการประยุกต์ใช้งานกันอย่างหลากหลายครับมีความสำคัญในหลายๆด้านในชีวิตประจำวันของเราครับทั้งในแง่ของการแพทย์การเกษตรงานวิจัยต่างๆครับวันนี้น้องๆก็เอามาใช้ด้วย
โอเค
ก็ต่อไปนะครับเราจะมาใส่ท่อ
ใส่ท่อครับท่อนี้เราจะลำเลียงไอ้น้ำขึ้นมานะครับ
ใส่ยังไงวะเอาอย่างนี้ ใช่เปล่าใช่เปล่า
ใช่แล้วถูกแล้วถูกแล้ว ทำการ
ปิดนะครับ
ปิดนะครับต่อมานะครับเราจะใส่เบรกเกอร์ DC นะครับเป็นตัวตัดต่อแผงโซลาร์เซลล์นะครับ
มาใส่ยากซะเลยสิไม่ยากหรอกไม่ยากเกินใจพี่แล้วน้อง
พี่ใจจุ่มกันตั้งแต่ละ
นะครับตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับชืบ
และชิ้นสุดท้ายคือ
แทนแทนแทน
แทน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 
ครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้วครับ โซลาร์เซลล์ล่ะ
นี่ครับ
เอาอยู่ด้านนอกใช่ไหมหรือยังไง
เราวางไว้ข้างนอกครับ
เฮ้ย เดี๋ยวเราเอาไปทดสอบกันที่ห้องเรียนกันครับ
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
ครับ PM 2.5 นี่ปัญหาใหญ่ครับในขณะที่แบบว่ารัฐบาลเองก็ยังไม่สามารถแก้ไขมันได้อย่าง 100% ครับจะให้น้องๆไปแก้ก็ไกลอยู่ครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยโฟกัสไงอันนี้พูดเน้นย้ำอีกทีเขาโฟกัสแค่อยู่ใน area หรือว่าพื้นที่ห้องเรียนของตัวเองแล้วก็ลองไปใช้จริงเลยใช้ได้ไหม
สวัสดี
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 ครับ
ครับ
ค่ะ
วันนี้เราจะมานำเสนอนะครับเครื่องพ่นไอน้ำกรองอากาศอัตโนมัติด้วยระบบเทคโนโลยีพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับคือเราเล็งเห็นว่าในปัจจุบันประเทศไทยนั้นประสบปัญหาหมอกควัน PM 2.5 นะครับซึ่งวิธีการป้องกันนั้นสามารถทำได้ด้วยการฉีดพ่นน้ำเพื่อดักจับฝุ่นละอองให้ตกลงมาสู่พื้น
เครื่องนี้นะครับถูกออกแบบมาเพื่อลดปัญหาฝุ่นควัน PM 2.5 หรือว่าฝุ่นควันที่มีขนาดเล็กภายในห้องนะครับ เป็นห้องปิดที่มีขนาด 4x4 และ 4x6 ครับสูงไม่เกิน 3 เมตรครับ แล้วก็สามารถกรองได้แบบ 2 in 1 ครับ แล้วนวัตกรรมตัวนี้จะสามารถบอกอุณหภูมิและความชื้น สามารถสั่งเปิดปิดผ่านทางระยะไกลด้วยแอปพลิเคชันได้ด้วยครับ แล้วก็เราใช้เป็นระบบพลังงานแบบโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่งมีแบตเตอรี่ขนาด 20,000 มิลลิแอมป์นะครับ อยู่ได้ 6 ชั่วโมงนะครับ
การเปิดใช้งานเครื่องนี้นะครับ กดสวิตช์ด้านหลัง 2 ตัว เปิดปุ๊บ แล้วก็กดตรงเซ็นเซอร์ตัวนี้
หรือจะกดผ่านแอปก็ได้นะครับ
แล้วก็มีระบบวัดความชื้นนะครับ ตรวจสอบความชื้น เพื่อไม่ให้มันชื้นเกินไป ถ้าชื้นเกินไปมันจะตัดการทำงานเอง ความชื้นต่ำกว่านั้นก็จะกลับมาทำงานอีกครั้งนะครับ นี่ครับ เปิดปิดผ่านแอปพลิเคชันได้
มีแอปด้วย
สดชื่นป่ะครับ
นี่ต้องบอกว่าสดชื่นรื่นรมที่ไม่ใช่สดชื่นลื่นล้มเพื่อแผ่อากาศที่ดีขึ้นให้กับทุกๆคนครับพูดถึงเรื่องปัญหาฝุ่นตอนนี้หน่อย
ก็หายใจลำบากครับ อันตรายมากครับทำให้โลกร้อนครับ
เป็นมลพิษครับทำลายอากาศบ้านเราครับพี่อาจทำให้ผู้สูงอายุอาจจะเกิดเจ็บป่วยได้ครับ
พอมีเครื่องนี้เข้ามาเท่านั้นแหละ
ทำให้บรรยากาศในห้องดีขึ้นครับ
แล้วก็เย็นเย็นเย็นน้ำครับประมาณนี้ครับปลอดภัยขึ้นนะครับ
ใช้งานยากไหมครับ
ง่ายง่ายง่ายครับพี่แบบผ่านแอปแล้วก็กดปุ่มที่ตัวเครื่องประมาณนี้ครับ
ก็คนที่เขาเป็นภูมิแพ้ค่ะเขาก็จะรู้สึกหายใจคล่องขึ้นผิวพรรณอะไรเงี้ยเขาจะชุ่มชื้นเขาจะ คอยแบบว่า ยังไงล่ะ
เอาช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ความชื้นน่ะที่เหมาะสมกับผิวของเราค่ะ
ความชื้นที่เหมาะสมครับอยู่ที่ 50-60% นะเครื่องนี้มันสามารถทำได้นะครับ
ผิวเราจะไม่แห้ง
ใช่ผิวไม่แห้งนะครับมีพัดลมในตัวด้วยนะครับกรองฝุ่นนี่โอ้โหอากาศบริสุทธิ์เลยครับพอมีเครื่องนี้อยู่โอ้โหเขาสบายเขาเรียนได้ครับ
แน่ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะครับในการพัฒนาต่อยอดให้เครื่องนี้ในอนาคตไม่แน่ครับอาจจะมีขนาดที่ใหญ่กว่านี้แล้วก็ทรงประสิทธิภาพมากกว่านี้ครับนี่คือก้าวเล็กๆที่สำคัญมากๆของทุกคนครับผลตอบรับเป็นไงบ้างครับ
คนสนใจเยอะนะครับก็ไปแข่งมาเมื่อกี้ก็บริษัทที่เขาทำเครื่องกรองนะครับเขาก็เล็งเห็นตรงนี้อยู่อยากเอาไปพัฒนาอยากเอาไปต่อเติมนะครับเพราะว่ามันเป็นปัญหาที่เป็นปัญหามานานนะครับฝุ่น PM 2.5 ที่เราแก้ไม่หายเราก็นำมาแก้ไขภายในห้องให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด
ภาคภูมิใจมากครับที่โอ้โหทำงานมา
อย่างหนัก
เครื่องนี้มันก็
เอาใหม่
ใช้เวลาแบบว่า ถึง4 ทุ่ม5 ทุ่มแล้วแต่ผมก็ไม่ค่อยจะอยู่เพื่อนครับ3 ทุ่มก็กลับแล้วครับคุณก็บ้าครับคุณก็อยู่ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มครับ
3 ทุ่มที่ไหนคุณกลับแต่ 1 ทุ่มคุณเสือเดช
รู้สึกดีใจ
ก็รู้สึกดีใจไม่คิดว่ามันจะมาไกลขนาดนี้ครับตั้งแต่ระดับจังหวัดระดับภาคก็มาระดับชาตินี่ครับ
ทีแรกที่รู้ผลใช่ไหมคะอยู่ข้างนอกได้ที่3จริงเหรอวะเมื่อเพื่อนโกหกกันเขาโทรออกมาบอกเนาะไม่เชื่อทีแรกไม่เชื่อค่ะก็เข้าไปข้างในก็ดีใจมากทำสำเร็จแล้ว
รู้สึกดีใจครับเพราะว่าตอนทำก็อดหลับอดนอนครับกลับบ้านก็ 4-5 ทุ่มเกือบเที่ยงคืนครับภูมิใจครับ
คือเราแบบทุ่มเทกับเครื่องนี้ไปเยอะอยู่ครับผลลัพธ์มันออกมาแล้วก็ดีใจมากเลยครับ
สิ่งที่เราเหนื่อยกันมาเป็นเดือนแล้วก็พัฒนานะครับต่อยอดจนประสบความสำเร็จนะครับก็ได้1 ใน 4 ของชาติภูมิใจกับตัวเด็กนะครับที่มีความสามารถแล้วก็เชื่อฟังครูที่สอนนะครับแล้วก็เล็งเห็นเป้าหมายด้วยกันสุดท้ายแล้วก็ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้
ก็อยากจะขอบคุณคุณครูค่ะที่ให้โอกาสเราได้ไปแสดงความสามารถแล้วก็คอย support ตลอดเวลาให้กำลังใจดีมากๆเวลาไปไหนด้วยกันอย่างเงี้ยเราไปออก Fix It ใช่ไหมคะเลี้ยงข้าวหมดเลยคุณครูน่ารักมาก
ขอบคุณครับที่ผลักดันนะครับจากนวัตกรรมที่ไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้ก็ถึงครับ
ก็ดีใจและรู้สึกขอบคุณจริงๆครับ
อาจารย์ก็ให้คำแนะนำนะครับในการทำแล้วก็ฝากเตือนถึงอย่างเดียวครับอาจารย์เวลานัดครับให้อาจารย์มาเร็วกว่านี้นิดนึงครับนัดบ่าย 2มาบ่าย 4 โมงครับ
นั่งรอจนเปื่อยเลยครับ
ขอบคุณครับ
ก็อยากจะขอบคุณอาจารย์นะครับที่ให้โอกาสผมได้ไปแข่งสิ่งประดิษฐ์ผมก็เป็นคนไม่ค่อยกล้าแสดงออกอะไรแล้วครับอาจารย์ให้โอกาสนี้ก็ขอบคุณครับ
ท่าไม้ตายของเรานะคะก็คือการที่เราแบ่งหน้าที่ให้ทุกคนได้ทำได้อย่างเต็มที่ค่ะและทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุดค่ะ
ต้องขอชื่นชมน้องๆ แล้วก็อาจารย์มากๆเลยนะครับที่เลือกที่จะมองสิ่งใกล้ตัวมองการเป็นอยู่นี่แหละของเราทุกคนในชีวิตประจำวันเนี่ยแล้วปรับเปลี่ยนออกมาเป็นนวัตกรรมที่สามารถใช้ได้จริงครับเริ่มต้นกันที่เพื่อนๆห้องเรียนเนี่ยสำคัญมากๆเลยแล้วอนาคตครับเชื่อว่าไปได้อีกไกลแน่นอน แล้ววันนี้ครับมีคนที่ไปได้ไกลแล้วครับแล้วก็จะกลับมาแชร์ประสบการณ์ก็คือศิษย์เก่าครับจะมาเล่าให้ฟังถึงการเรียนสายอาชีพเนี่ยมันส่งผลอย่างไรต่อชีวิตในอนาคตครับ
คิดว่าช่างมันต่อยอดได้หลายอย่างครับอย่างเช่นผมเลือกที่จะมาเรียนช่างไฟฟ้ากำลังผมชอบและผมมีความฝันว่าผมอยากเป็นพนักงาน ช่างไฟฟ้าผมก็เลือกเรียนสายนี้ครับผมชอบการทำงานขององค์กรเขาครับทำงานแบบรอบคอบรัดกุมและเป็นหน่วยงานที่มีความมั่นคงนะครับ
ไปได้หลายทางครับ ไม่ว่าจะเป็นเข้าเป็นทางราชการรัฐวิสาหกิจ หรือโรงงานอุตสาหกรรม หรือประกอบอาชีพด้วยตัวเองก็ยังได้ครับ
การเรียนในแผนกไฟฟ้าเนี่ยมันสำคัญต่อสังคมทุกวันนี้ยังไงครับ
ต้องปฏิเสธไม่ได้เลยว่าปัจจุบันนี้ไฟฟ้าเข้ามามีบทบาทในชีวิตของมนุษย์เรามากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยอุตสาหกรรมต่างๆ ก็ต้องใช้ไฟฟ้า และทุกวันนี้ยิ่งรถยนต์ก็ยังหันมาใช้ไฟฟ้าเลยครับ ความจำเป็นต้องมีช่างไฟฟ้านี่มันจำเป็นอย่างยิ่งครับ
เอาจริงๆหางานทำยากไหมครับ
ไม่ยากเลยครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้งานสายไฟฟ้านะมันจะเกี่ยวข้องกับระบบแอร์ระบบไฟฟ้าในบ้าน อย่างในร้อยเอ็ดเรานักศึกษาฝึกงานนะครับ ก็จะฝึกตามร้านแอร์แล้วก็บริษัทรับเหมาต่างๆครับ ถือว่าหางานง่ายมากครับ
มีอะไรอยากจะพูดถึงน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่กำลังจะเลือกเรียนในสายอาชีพไหมครับ
เด็กที่จะเรียนไฟฟ้าได้นะครับหนึ่งครับไม่ต้องเก่งมากก็ได้ครับ ขอให้มีความตั้งใจ มีวินัยในตัวเองครับ
ตั้งใจมุ่งมั่นมีเป้าหมายครับ ถ้าชอบสิ่งใดทำอย่างเต็มที่ครับ และความพยายามจะเป็นจุดสำเร็จครับ
แล้วพบกันใหม่กับท่าไม้ตาย สวัสดีครับ